สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยแล้วทางช่อง Warunee channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างกางเกงนะคะ เป็นกางเกงแฟชั่นนะ แบบตามหน้าปกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ วัดรอบปลายขามาให้พอดีเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปลายขาเล็กนะคะ ปลายขาจะค่อนข้างเล็ก กางเกงเราวัดตามยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะตัวนี้ก็จะสร้างแบบไซส์เล็กนะคะ ไซส์ M ในการสร้างกางเกงตัวนี้นะคะ ในส่วนของสะโพกนะคะ บวกหลวมเลยนะคะ สองนิ้ว บวกก่อนแล้วค่อยหารนะคะ สะโพกบวกสองหารสี่นะคะ บวกสองหารสี่ บวกสองนิ้วนะคะ เพื่อนๆขา เอวเราก็หารสี่ไว้เลย แล้วจดตัวเลขเอาไว้นะคะ วัดเป้าใต้ขอบนะคะ วัดเป้าใต้ขอบ เอวเข่าวัดมาด้วยนะคะ รอบเข่าวัดพอดี แล้วเราจะบวกหลวมต่างหากนะคะ บวกหลวมต่างหาก ลูกค้าวัดมาให้เรียบร้อย ในส่วนของรอบหัวเข่าเนาะ รอบเข่าแล้วก็รอบปลายขาที่ลูกค้ากำหนดนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ เริ่มสร้างเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สร้างวัดจากริมกระดาษนะคะลงมา วัดจากริมกระดาษขวามือเราลงมาสองนิ้วครึ่งพอประมาณนะคะ วัดลงมาเลยค่ะสองนิ้วครึ่งพอประมาณ แล้วขีดเส้นนะคะ เส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวนะคะ เส้นเอวเป็นเส้นนำนะ แล้วจากหน้าตัวเราวัดเข้าไปนะคะ จากหน้าตัวเราวัดเข้าไปห้านิ้วค่ะ จากหน้าตัวเราวัดเข้าไปริมกระดาษห้านิ้วค่ะ แล้วขีดเส้นนะคะ ลงไปถึงด้านล่างเลยนะคะ ลงไปถึงด้านล่างเลยนะคะ แล้วตีขึ้นด้านบน ให้เป็นเส้นขนานอย่าให้เบี้ยวนะคะ เส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้าหรือเส้นกลางเป้านะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราได้เส้นเอวแล้วเรียบร้อยเราจะมาหาความยาวของกางเกงนะคะ ความยาวของกางเกง ความยาวของกางเกงเรากำหนดเท่าไหร่วัดลงมาเลยนะคะ จากเส้นเอวที่เราได้นะคะ ตัวนี้ก็ใช้วัด ยาวสุดกระดาษเลยนะนี่ค่ะ ความยาวของกางเกงก็ใช้สุดที่สุดกระดาษเนาะ เอวเข่าเราวัดเอวเข่ามาได้เท่าไหร่วัดติ๊กไว้เลยนะคะ ในส่วนของเอวเข่านะนี่ค่ะ ติ๊กเอาไว้ในส่วนของเอวเข่า ทีนี้เราจะมาหาเส้นเป้า เป้าหารสองวัดเป้าใต้ขอบหารสองเป้ากางเกงตัวนี้ยี่สิบหกนิ้วค่ะ หารสองนะ ยี่สิบหกพับใส่วัดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆได้เท่าไหร่ก็พับแบบนี้เลยหารสองนะ ยี่สิบหก ลูกค้าตัวสูง เป้าหารสองได้เท่าไหร่วัดลงมาค่ะ วัดลงมาจากเส้นเอวเท่ากับเป้าหารสองติ๊กเอาไว้ยังไม่ต้องใช้นะคะ จากจุดนี้วัดลงมาเท่ากับเป้าเราหารสองยังไม่ต้องใช้ วัดย้อนขึ้นมานะคะ ติ๊กเอาไว้เข้มๆยังไม่ต้องใช้นะคะ วัดย้อนขึ้นมาห้านิ้วค่ะ จากจุดนี้วัดขึ้นมาห้านิ้ว นะคะห้านิ้วเราแบ่งครึ่ง หารสองค่ะห้านิ้วแบ่งครึ่งหารสองได้สองจุดห้า เส้นเป้าที่เราหารสองนี่ไม่ใช้นะ อ่ะวัดขึ้นมาห้านิ้ว ตีเส้น ตีเส้นขนานออกไปนะคะ เส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกนะคะ เส้นสองนิ้วครึ่งที่เราหารจาก ห้านิ้วเมื่อกี้ขีดเส้น ตีแบบนี้นะคะ เส้นนี้เรียกว่าเส้นเป้าลึกเป้าจริงนะคะเส้นนี้นะเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพก เอวจากเส้นเอวลงมาเท่ากับรอบเป้าหารสองได้เท่าไหร่วัดลงมาติ๊กนะคะติ๊กเอาไว้วัดย้อนขึ้นมาห้านิ้ว นะคะติ๊ก ห้านิ้วหารสอง สองนิ้วครึ่งขีดเส้น เส้นนี้เรียกว่าเส้นเป้าลึกเส้นเป้าจริงนะคะ ต่อมาสะโพกหารสองนะคะ สะโพก บวกสองหารสี่ นะคะได้เท่าไหร่ วัดออกไปนะคะ บวกรวมนะคะบวกไปสองนิ้วแล้วหารสี่ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะ เก้าจุดเจ็ดห้า ติ๊กเอาไว้นะคะ ตีเส้นฉากลงไปหาเส้นเป้า ให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะในส่วนของเอวด้านบนนะคะ เอวยี่สิบหกหารสี่นะคะ ส่วนของชิ้นหน้า ขอโทษค่ะ เดี๋ยวยื่นเป้าหน้าก่อนเนาะยื่นเป้าหน้าก่อน สะโพกเราได้แล้วเรียบร้อยจากเส้นกลางเป้า เส้นนี้วัดออกมาหนึ่งนิ้วครึ่ง หนึ่งนิ้วครึ่งนี้สำหรับ การใส่สบายในส่วนของกางเกงนะคะว่าจากจุดนี้ออกมาหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะแล้วจากมุมนี้ ประมาณนี้ สามกระเบียดนะประมาณสามกระเบียดนะคะประมาณนี้ นะคะสามกระเบียดจากจุดนี้วัดออกมาสามกระเบียดหรือสองเซนนะคะตัวเลขตัวเดียวกันนะนี่ค่ะ โค้งเป้าเลยค่ะ นี่ค่ะ โค้งหาเส้นสะโพกนะเหมือนเดิมนะคะท่านเพื่อนเคยดูก้อยนะทำเหมือนเดิม เป็นกางเกง นี่ค่ะโค้งได้ลักษณะนี้นะ ในส่วนของเอวด้านบนปรับลง ครึ่งนิ้วปรับเข้าครึ่งนิ้วปรับลงครึ่งนิ้วนะคะนี่ค่ะให้เกิดเส้นลักษณะนี้แล้วขีดเส้นหาเส้นสะโพกนะในส่วนของเส้นเอวค่ะ นะคะ ประมาณนี้ จากเส้นเป้าจากเส้นสะโพกวัดขึ้นมาประมาณสี่นิ้วก็จะเป็นเส้นพวกเส้นหน้าท้องหน้าท้องนะสำหรับคนที่มีหน้าท้องนะ นี่ค่ะประมาณนี้ก็จะเป็นเส้นหน้าท้องเนาะ เอวหารสี่ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะ วัดเอียง ยี่สิบหกหารสี่ได้ หกจุดห้า นะคะได้ หกจุดห้า หกจุดห้า จากจุดนี้เท่ากับเอวหารสี่นะคะ นี่ค่ะติ๊กเอาไว้ ติ๊กเอาไว้ค่ะ นะคะ บวกเกล็ดไปสองนิ้ว สองนิ้วครึ่งก็ได้ถ้าเอวเล็กๆนะบวกไปสองนิ้วครึ่งนะคะตรงนี้ เราจะทำจีบนะคะ ยังไม่ได้หาเส้นกลางขาเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ นี่ค่ะวางไม้บรรทัดแบบนี้นะ นี่ค่ะ เลื่อนขึ้นนะคะเลื่อนขึ้นหาจังหวะเขา นี่ค่ะในส่วนของด้านบนต่อมาเราจะมาหาเส้นกลางขา นี่ค่ะ จากเส้นสะโพกหาเส้นเป้าที่เรายื่นออกมาจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ นี่ค่ะนะ หารสอง จากจุดนี้จากจุดนี้หารสองค่ะแล้วตีลงไปถึงด้านล่างของ ขากางเกงนะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้เรียกว่าเส้น กลางขาเส้นนำเวลาเราไปตัดกางเกงไม่ให้ขาบิดขาเบี้ยวนะคะ ตีขึ้นมาถึงด้านบนนะคะเส้นเข่าที่เราวัดเอาไว้เอวเข่าตรงนี้ตีไปเลยนะคะตีไปเลย นี่คือเส้นเข่านะ นี่ค่ะเส้นเข่า เอวเข่าที่เราวัดได้ก็ตีเอาไว้เลยนี่คือเส้นที่เข่าเนาะนี่ค่ะ เป้ายื่นหน้าและเส้นสะโพก หารสองนะคะตีเส้นและเส้นกลางขา ต่อมาเราจะมาหาเส้นเอวนะคะ เกล็ด ตรงนี้ที่เราบวกไปสองนิ้วถูกต้องไหมคะ เราบวกเกล็ดไปสองนิ้ว เราจะทำเกล็ดสองเกล็ดนะคะสองจีบเอาง่ายๆคือสองจีบจีบจะใหญ่อยู่ที่สองนิ้ว ที่เราบวกออกไปเป็นสองนิ้วครึ่งจีบในส่วนของกลางหน้าตรงนี้จะใหญ่หน่อยก็คือหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะหนึ่งนิ้วครึ่งวัดออกไปเลยแบ่งข้างได้เท่าๆกันคือหนึ่งนิ้วครึ่ง ข้างละสามกระเบียดนะนี่ค่ะอันนี้ตีเอียงก่อนเนาะ เอียงก่อน ประมาณนี้ ข้างละสามกระเบียด รวมกันก็คือหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้ตีลงไปหาเส้น แบบนี้นะ นี่ค่ะ เนาะ อันนี้จะกว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะเราหักออกไปแล้วหนึ่งนิ้วครึ่งก็จะเหลือหนึ่งนิ้วฉะนั้นเกล็ดข้างๆนะคะเกล็ดข้างๆตรงเนี้ย กระเป๋านะคะเดี๋ยวเกล็ดข้างๆเราค่อยหาเพราะว่าเราจะต้องทำกระเป๋าก่อนในส่วนของกระเป๋าเนี่ย ถ้าเราทำกระเป๋าเว้าเข้ามาตรงนี้จะวัดเข้ามาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะจากเส้นข้างเอวตรงนี้วัดเข้ามาหนึ่งนิ้วนะนี่ค่ะ หนึ่งนิ้วนะคะ วัดลงมาประมาณห้านิ้วครึ่งถึงหกนิ้วแล้วแต่ถ้าเราสะโพกใหญ่หรือว่าตัวอ้วนใหญ่หน่อยก็หกนิ้วนะตรงนี้ก็จะวัดมาประมาณห้านิ้วครึ่งนะคะแล้วโค้งในส่วนของกระเป๋านะอันนี้ค่ะ มันขึ้นอยู่กับเราจะโค้งเข้าไปนะในส่วนของกระเป๋านะคะ นี่ค่ะพอเราโค้งกระเป๋าเสร็จแล้วเรียบร้อยจากจุดกระเป๋าที่เราโค้งนะคะหาเส้นเกล็ดตรงนี้ หารสองนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตีกลางตีตรงลงไป เส้นข้างเกล็ดเล็กหาเส้นสะโพกนะคะ เกล็ดเราแบ่งมาแล้วทางนี้สองนิ้วหนึ่งหนึ่งนิ้วครึ่งจะเหลือหนึ่งนิ้ว แบ่งข้างละครึ่งนิ้วนี่ค่ะ เกล็ดข้างๆจะใหญ่อยู่ที่ครึ่งนิ้วนะนี่ค่ะเราตีหาเส้นสะโพก เฉพาะชิ้นหน้านะคะเฉพาะชิ้นหน้า นี่ค่ะเราพับเกล็ดเลยเราแต่งเกล็ดด้านหน้าเลยนะทีเนี้ย เอาใหม่นะเดี๋ยวก็จะบอก กลางเส้นกลางขาตรงนี้นะคะ ติ๊กเอาไว้ เราวาดกระเป๋าจากเส้นข้างมาหนึ่งนิ้วถูกต้องไหมคะวัดเข้ามานี้เราติ๊กเอาไว้วัดลงจากเอวลงมาห้านิ้วครึ่งถึงหกนิ้วตามสัดส่วนของเราแล้วโค้งใช้ไม้บรรทัดโค้งเสร็จเรียบร้อยเป็นรูปทรงกระเป๋า จากที่เราวัดเข้ามาหนึ่งนิ้วหาเส้นกลางตรงนี้ อันนี้เส้นกลางขานะเดี๋ยวเพื่อนๆมือใหม่จะคำนวณเกล็ดไม่เป็นจำนวนจีบไม่เป็นอันนี้คือเส้นกลางขาจากเส้นกลางขาหาเส้นกระเป๋า หารสอง นะคะหารสองขีดตรง เราจะได้เป็นเส้นแนวเกล็ด เล็กข้างๆนะคะทีนี้เกล็ดที่เราใช้ไปแล้วหนึ่งนิ้วครึ่ง เราบวกเกล็ดไปสองนิ้วครึ่งมันจะเหลืออยู่ที่หนึ่งนิ้วถูกต้องไหมคะเราก็แบ่งข้างละครึ่งนิ้วก็คือตรงจุดนี้ตีลงไปหาเส้นให้เกิดเส้นลักษณะนี้ เราก็จะได้จำนวนเกล็ดที่เราบวกไปเนาะทีนี้เราก็จะมาแต่งในส่วนของเส้นเอวนะคะ เอาทีละขั้นตอนนะ นี่ค่ะ แต่งเกล็ดโค้งเอวให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเช็คเลยในส่วนของเอวที่เราหารสี่แล้วได้เท่าไหร่เมื่อกี้เราก็เช็คเลย โค้งเอวก่อนนะคะแต่งโค้งเอวให้สวยงามนะนี่ค่ะ นี่ค่ะหาเส้นนี้เลย แล้วเราเช็คเอวเลยจากจุดนี้หาจุดนี้ ได้เท่ากับรอบเอวที่เราหารสี่ไหมถ้าเขาเกินหรือเขาขาดเราจะต้องแต่งณตรงนั้นเลยนะนี่ค่ะ ได้เท่ากับรอบเอว ที่เราหารอันนี้ หกจุดห้า พอดีได้นะทีนี้จากเส้นเอววัดลงมาหนึ่งนิ้วนะคะประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะจากจุดนี้นะวัดลงมาหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย คือเส้นเกล็ดที่เราจะเย็บจีบล็อกนะคะนี่ค่ะ นะนี่เลย เห็นไหม นี่ค่ะ เราจะเย็บล็อกแค่นี้นะคะนี่ค่ะเราจะเย็บล็อกเขาในส่วนของจีบด้านหน้า เย็บล็อกแล้วเราก็เดินเส้นหางเดินด้ายหางมาถึงตรงนี้ อันนี้เหมือนกันเดินล็อกเราเดินด้ายหางแล้วเราก็ไปรีดให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยดึงออกนะอันนี้คือแค่เป็นแนวเฉยๆเราตีเกล็ดลงไปเป็นแนวเราจะไม่เย็บตายนะคะเราจะไม่เย็บตายในส่วนของชิ้นหน้าเสร็จแล้วในส่วนของการทำเอวต่อมาเราจะมาทำด้านหลังแล้วค่อยว่ากันด้วยเรื่องของการทำขาและก็ ส่วนรอบหัวเข่าว่าเราจะคำนวณยังไงนะให้ทรงให้เหมือนแบบที่สุดนะโอเคทีนี้สีดาสีด้านหลังนะคะก็จะใช้สีแดงนะ จากเส้นเป้ายื่นหน้านะคะจากเส้นเป้ายื่นหน้าวัดออกมาสองนิ้วครึ่งนะคะวัดออกมาสองนิ้วครึ่ง เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นคนอ้วนนะคะสร้างแบบนะ อี พี สองสามสามนะการยื่นเป้านะ เนี่ยจากเป้ายื่นหน้าออกมาสองนิ้วครึ่งนะคะสองนิ้วครึ่งแล้วเราตีเส้นลงไปนะคะ วัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วค่ะแบบนี้นะ จากเส้นกลางเป้าวัดเข้าไปครึ่งนิ้วในส่วนของชิ้นหลังนะจากเส้นกลางเป้าวัดเข้าไปครึ่งนิ้วแล้วตีเส้นทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆขาทำเหมือนเดิมอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างในการทำจีบนะคะต่อมา จากเส้นที่เราวัดเข้ามาตรงนี้ครึ่งนิ้วเราติ๊กเอาไว้จากเส้นกลางหน้าที่เราวัดเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะในส่วนของชิ้นหลังวัดต่อจากเส้นกลางหน้าเข้าไปหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะติ๊กเอาไว้แล้วตีเส้นหาเส้น เป้า ชิ้นหลังหาเส้นเป้า ชิ้นหน้าหาเส้นสะโพกอย่าตีผิดเส้นนะคะตรงนี้ก็จะพูดบ่อยๆนะนี่ค่ะ หลายท่านตีผิดเส้นแล้วตีขึ้นไปสูงไว้ก่อนยาวๆไว้ก่อนค่อยว่ากันจากมุมฉากตรงนี้นะคะชิ้นหลังทำเหมือนชิ้นหน้าก็คือประมาณสามกระเบียดหรือสองเซนนะคะจากจุดนี้นะ เราโค้งเป้านะคะโค้งเป้าเลย เลื่อนให้ได้จังหวะหาเส้นสะโพกนะคะตรงจุดนี้นี่ค่ะ เห็นไหม นี่เลย เอาให้ได้จังหวะก่อนแล้วเราค่อยขีดเส้นเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็เลื่อนเป้า แล้วเราเช็คเป้าเลย เป้าใต้ขอบของเราได้เท่าไหร่นะคะเป้าใต้ขอบตัวนี้ของก็จะอยู่ที่ยี่สิบหกนิ้ว เช็คด้านหน้าก่อน ขาดเหลือเราจะปรับด้านหลังขึ้นและลงนะคะในการ หาเป้านะชิ้นหน้า นะคะตั้งสายวัดเลยนะคะตั้งก่อน นี่เลย นี่ค่ะแล้วก็มาต่อจากชิ้นหลัง ตรงสีแดงที่เราปรับนะนี่ค่ะ เป้าของเราที่วัดใต้ขอบได้เท่าไหร่ถึงตรงไหนเราติ๊กตรงนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะของเพื่อนๆเท่าไหร่คือติ๊กตรงนั้นอ่าติ๊กเลยในส่วนของเป้านะ พอเราทำเป้าตรงนี้เสร็จแล้วคำนวณตรงจุดนี้ได้เสร็จแล้วเรียบร้อยสะโพกนะคะสะโพกในส่วนของชิ้นหลัง ที่เราบวกสองนิ้วแล้วหารสี่แล้วได้เท่าไหร่วัดจากเส้นสีแดงที่เราขีดเข้ามานะคะจากเส้นสีแดงนะอย่าวัดผิดเส้นนะบางคนนะ จะวัดจากเส้นข้างหน้าไม่ได้นะจะผิดสัดส่วนเพราะเป็นส่วนของชิ้นหลังแล้วนะวัดจากจุดสีแดงเท่ากับรอบสะโพกที่เราบวกรวมหารสี่แล้วเรียบร้อยนะคะ วัดออกมาเลยติ๊กค่ะติ๊กแบบนี้เราตีเส้นนะคะ ตีเส้นฉากลงไปให้เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ หาเส้น เป้า นะคะ ต่อมาทีนี้เราจะมาหาเอวในส่วนของชิ้นหลังจากเส้นที่เราได้เส้นเป้าถึงตรงจุดนี้ที่เราติ๊กเอาไว้รอบเอวของเราหารสี่ได้เท่าไหร่ตัวนี้ หกจุดห้า ยี่สิบหก หารสี่ได้ หกจุดห้า วัดเอียงแบบนี้หาเส้นเอวจริงเส้นเอวจริงคือเส้นเดิมที่เราร่างขึ้นมาตอนแรกก็คือสองนิ้วครึ่งเนี่ยวัดเอียงหาเส้นเอวจริงนะคะ แบบนี้สีแดงเป็นชิ้นหลังแล้วนะติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้แล้วบวกเกล็ดในส่วนของชิ้นหลังหนึ่งนิ้วนะคะบวกไปหนึ่งนิ้วตรงนี้หนึ่งนิ้วเราจะเย็บเป็น เกล็ดตายเราจะไม่ทำจีบเราจะทำจีบเฉพาะชิ้นหน้านะคะนี่ค่ะ การวางไม้บรรทัดโค้งหาเส้นสะโพกนะคะไซส์ของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกัน เราสามารถเลื่อนลงเนี่ย เลื่อนลงเลื่อนขึ้นจนกว่าจะได้ระดับนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะให้ได้จังหวะแล้วเราค่อยขีดอันนี้คือส่วนของชิ้นหลัง พอเราโค้งเอวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตีเส้นหาเส้นเอวแบบนี้คร่าวๆไว้ก่อนแบบนี้ทีนี้จากเส้น เป้าด้านหลังที่เราตีเข้ามาหาเส้นสะโพกที่เราโค้งแล้วเรียบร้อยจากจุดนี้มาจุดนี้ เราจะหารสองนะคะเราจะหารสองนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วตีเป็นเส้นขนานลงมาเลยนะคะนี่ค่ะ เราจะหารสองนะนี่ค่ะ ตีลงมา นี่ค่ะ ตีแบบนี้นะคะ เกล็ดที่เราบวกไปหนึ่งนิ้วตรงนี้ เราจะแบ่งข้างละเท่าๆกันคือข้างละครึ่งนิ้วนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านหลังเกล็ดยาวจากเส้นเอวลงมาประมาณสี่นิ้วค่ะนี่ค่ะเราโค้ง ตีเกล็ดลงไปเลยให้เกิดรูปทรงลักษณะนี้ ในส่วนของชิ้นหลังนะคะนี่เลย ต่อมาพอเราตีเกล็ดแล้วเรียบร้อยโค้งเอวนะนี่ค่ะพับเกล็ดสีแดงอย่าลืมนะคะว่าสีอ่าชิ้นหลังนี่คือสีแดงนะนี่ค่ะ อย่าไปมองดินสอนะเพราะว่าชิ้นหน้าเราเสร็จแล้ว นี่ค่ะ พับให้ชนกันแล้วเราก็แต่งโค้งเส้นเอวใหม่นะคะในส่วนของชิ้นหลังนะนี่ค่ะ แต่งโค้งเส้นเอวใหม่ นะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาหาในส่วนของด้านหลังด้านล่างด้านล่างนี่คือการคำนวณของขากางเกงนะคะของขากางเกงตรงนี้เป็นเส้นเข่าเราจะหาด้านหน้าก่อนนะคะเราจะหาด้านหน้าก่อน เราจะหาขาหน้าก่อนตรงนี้เป็นเส้นเข่า ลูกค้าวัดรอบเข่าและรอบปลายขามาให้พอดีเลยนะคะมาให้พอดี เขาวัดมาให้อยู่ที่เดี๋ยวนะคะ ลูกค้าวัดเข่ามาให้ที่สิบเจ็ดนิ้วคือวัดพอดีอันนี้สมมุติว่าเป็นเข่านะเดี๋ยวก็จะสาธิตการวัดให้เพื่อนๆดูนะกางเกง อ่าขึ้นอยู่กางเกงที่เราจะสร้างออกมาแล้วสวยไปตัดสวยมันขึ้นอยู่กับการวัดตัวเราด้วยนะขึ้นอยู่กับการวัดตัวของเราด้วย สมมติว่านี่เป็นรอบหัวเข่านะคะ ลูกค้าเขาวัดมาให้ก้อยแบบนี้เขาวัดพอดีเลยนะคะอันนี้สมมติว่าเป็นหัวเข่าของเรา ลูกค้าวัดมาพอดีเลยนะคะแบบนี้เลย แล้วก็จดตัวเลขมาให้แล้วก็รอบปลายขาที่ลูกค้าใส่กางเกงยาวถึงไหนลูกค้าจะวัดมาพอดีแบบนี้เลย วัดพอดีเลยทีนี้ลูกการการที่ลูกค้าวัดพอดีมาแบบนี้เราจะต้องมาบวกเพิ่ม ถ้าเราไม่บวกมันจะฟิตนะคะในกรณีที่ รอบหัวเข่าและปลายขาอย่างที่ก้อยบอกว่าให้วัดให้พอดีแล้วเราจะมาบวกต่างหากก็คือกางเกงทรงนี้นะอ่ะมาไปต่อเลย อ่ะทีนี้ในรอบหัวเข่าที่เรากำหนดมาแล้วลูกค้าวัดมาให้พอดีอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้ว สิบเจ็ดนิ้วจะบวกรวมอยู่ที่สองนิ้วบวกไปเลยนะสิบเจ็ดนิ้วบวกสองจะได้สิบเก้านิ้วในส่วนของหัวเข่านะคะเราจะมาทำด้านหน้าก่อนก็คือสิบเจ็ดบวกสองได้สิบเก้านิ้วสิบเก้านิ้วเราก็หารสองนะคะ สิบเก้านิ้วหารสองนี่ค่ะ บวกรวมเรียบร้อยได้สิบเก้านิ้วแล้วเราหารสองแบบนี้นะคะ สิบเก้านิ้วหารสองได้ เก้าจุดห้า เราได้ตัวเลข เก้าจุดห้า ในส่วนของขาเข่า เก้าจุดห้า นะคะ ในส่วนของเข่าทีนี้ปลายขาก็ทำเหมือนกันรอบปลายขาสิบสองนิ้วก็คือ พอดีแล้วแล้วบวกไปอีกสองนิ้วจะได้อยู่ที่สิบสี่ สิบสี่นิ้วในส่วนของปลายขาเราก็หารสองเลยสิบสี่นี้เราคือบวกรวมแล้วเรียบร้อยคือการสวมใส่สบายเลยนะคะในส่วนของรอบปลายขานะสิบสี่นิ้วเราก็หารสองจดเอาไว้นี่ค่ะได้เจ็ดนิ้วจดตัวเลขเอาไว้คือเจ็ดนิ้วทีนี้การที่เราจะมา ทำขาตรงเนี้ย เอาง่ายๆนะ นี่ค่ะ ในส่วนของชิ้นหน้าขาหน้าเนี่ยเก้านิ้วเราจะลบไปอีกเก้านิ้วครึ่งเนี่ยเราจะในส่วนของชิ้นหน้าเราจะลบไปหนึ่งนิ้วก็คือเก้านิ้วครึ่งเราลบไปหนึ่งนิ้วจะเหลืออยู่ที่แปดนิ้วครึ่ง ฉะนั้นชิ้นหน้าหัวเข่าจะเหลืออยู่ที่แปดนิ้วครึ่งก็คือแบ่งออกข้างละเท่าเท่ากันแปดนิ้วครึ่งข้างละเท่าเท่ากันก็คือข้างละ สี่จุด หนึ่ง ก็คือข้างละสี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียด สี่นิ้วหนึ่งกระเบียดถึงตรงไหนเราติ๊กเอาไว้นี่เลยตรงนี้นะคะตรงนี้ สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียดนี่ค่ะ เราแบ่งข้างออกไปข้างละเท่าๆกันก็คือข้างละสี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียดข้างนี้ก็สี่นิ้วกับหนึ่งกระเบียดรวมกันก็คือแปดนิ้วครึ่ง ตัวเลขจริงก็คือ เก้าจุดห้า ต่อมาในส่วนของขากางเกงนะคะเราหารเอาไว้แล้วได้เจ็ดนิ้วถูกต้องไหมเจ็ดนิ้วเราก็แบ่งครึ่งออกข้างละเท่าๆกันก็คือข้างละสามนิ้วครึ่งจุดเอาไว้นะคะ จุดเอาไว้ก็จุดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะสามนิ้วครึ่ง นี่ค่ะ ข้างละสามนิ้วครึ่งถึงตรงไหนเราติ๊กเอาไว้ตรงนี้ ในส่วนของขากางเกง แล้วเราโค้งเลยนะเพื่อนขาชิ้นหน้าก่อนนะชิ้นหน้าก่อนโค้งใช้ไม้บรรทัดโค้งจากเส้นเป้านี่ค่ะเป้าหน้า เราจะได้ขากางเกงเหมือนในหน้าปกเลยนะนี่ค่ะตรงนี้เข่าที่เราจุดเอาไว้นี่ค่ะโค้งแบบนี้นะคะเอาตรงนี้ก่อน โค้งหาเข่า นะคะ แล้วตีหาเส้นปลายขาที่เรากำหนดนะคะตรงจุดนี้นะ นี่ค่ะ ในส่วนของ ชิ้นด้านข้างนี่ค่ะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งเกานะคะ เกาเส้นให้สวย ตรงไหนเข้าหักเราเกานะนี่ค่ะ นะคะเกาเลย เกาให้สวย ถ้าเราทำชิ้นหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของปลายขานะคะชิ้นหลังไม่ยากเราแค่วัดออกไปข้างละเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ในส่วนของขาหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อมาในการคำนวณขาหลัง เราทำข้างหน้าถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วจำนวนขาจะไม่หายก็คือด้านหน้าเราหารสองแล้วเราลบไปอีกหนึ่งนิ้วด้านหน้าเราจะเพิ่มไปอีกหนึ่งนิ้วก็คือข้างละ วัดออกจากในส่วนของขาหลังนะคะออกจากข้างหน้าเนี่ยออกไปข้างละหนึ่งนิ้วจางจุดจุดชิ้นหน้าออกไปหนึ่งนิ้วตรงส่วนของหัวเข่าเช่นกันวัดออกจากเส้นที่เรา วาดของขาตัวในตัวชิ้นหน้าเสร็จแล้วเราออกมาหนึ่งนิ้วปลายขาก็เช่นกันหนึ่งนิ้วเช่นกันนะคะนี่ค่ะ นี่แล้วเราก็ขีดโค้งเลย อันในส่วนของชิ้นหลังนะคะนี่ค่ะ โค้งหาเส้นที่เราจุดเอาไว้นะคะห่าง ออกข้างละหนึ่งนิ้วนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะนี่ค่ะ เส้นเข้าหาเข้างอเราแต่งนะเราแต่งนะคะ นี่ค่ะเราแต่งเส้น ทีนี้เราก็มาเช็คเลยว่า ในส่วนของเข่านะคะเส้นเข่าขา ของชิ้นหลังและชิ้นหน้ารวมกันจะได้เท่ากับรอบหัวเข่าที่เราบวกรวมแล้วเรียบร้อยหรือยังก็คือรอบเข่าเก้า สิบเจ็ดนิ้วบวกสองได้สิบเก้านิ้วจากเส้นนี้นะนี่ค่ะ วัดเลย เส้นดินสอแปดนิ้วครึ่งนี่ค่ะแปดนิ้วครึ่งเราก็มาต่อจากเส้นสีแดงหาจุดจุดนี้ก็คือสิบเก้านิ้วก็คือไม่ขาดก็คือเราทำถูกตั้งแต่ชิ้นหน้าแล้วชิ้นหลังก็จะไม่ผิดนะในส่วนของปลายขาก็เช่นกันนี่ค่ะตรงเส้นดินสอนะ นี่ค่ะเจ็ดนิ้วนี่ค่ะต่อจากเส้นสีแดงนะคะ ก็คือ นี่ค่ะ หกนิ้วนะคะในส่วนของ สิบสี่นิ้วนะคะ ในส่วนของปลายขาเจ้าจะไม่หายนะคะ ในส่วนของปลายขาเดี๋ยวก็จะบอกใหม่นะ ก้อยพูดผิดตอนแรกนะที่ก้อยพูดผิดว่าปลายขาที่เราบวกรวมแล้วเรียบร้อยแล้วหารสองได้เจ็ดนิ้วถูกต้องไหมเจ็ดนิ้วชิ้นหน้า เราจะลบไปหนึ่งนิ้วจะเหลือหกนิ้วนะคะจะเหลือหกนิ้วทีนี้เราก็แบ่งจากเส้นกลางออกไปนะข้างละหกข้างละครึ่งครึ่งหนึ่งหกนิ้วก็คือข้างละสามนิ้วถูกต้องไหมคะนี่ค่ะวัดออกมาสามนิ้วถูกต้องไหมจากจุดนี้ก็ออกมาสามนิ้วติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นนะคะขีดเส้น แล้วเราก็วัดจากของข้างหลังออกจากชิ้นหน้าไปข้างละหนึ่งนิ้วข้างละหนึ่งนิ้วทำเหมือน รอบปลายขาคือรอบหัวเข่ากับรอบปลายขาคือทำเหมือนกันการคำนวณในส่วนของความกว้างของขาเข่าและปลายขาอันนี้ไม่งงนะตอนแรกก้อยพูดผิดนะคะก้อยพูดผิด เสร็จแล้วค่ะทีนี้ในเรื่องของกระเป๋านะคะการวาดกระเป๋าตรงจุดนี้ นี่ค่ะแต่งเลย ไม่ได้ยากนะในส่วนของกระเป๋าก็ทำเหมือนเดิม เอาเส้นกลางเป็นหลักเนี่ย เห็นเส้นกลางนี่เป็นหลักไหมเวลาวาดกระเป๋าอ่ะกางเกงทรงเนี้ย นี่ค่ะ นะคะในการวาดก้นกระเป๋านี่ค่ะมันขึ้นอยู่กับเราจะแต่งเขา กระเป๋าจะใหญ่อยู่ที่เส้นกลางขานะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆขาวิธีสร้างกางเกงนะคะ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์นะคะเพื่อนขาไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ